เมื่อวันที่ 3 ตุลาคม 2562 เวลา 11:15 นาทีนายภรากร สุวรรณรัตน์ องคมนตรี ในฐานะประธานอนุกรรมการติดตามและการขับเคลื่อน โครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริในพื้นที่ภาคเหนือ พร้อมคณะอนุกรรมการเดินทางไปยังโครงการอ่างเก็บน้ำห้วยน้ำเฮียตำบลบ้านเนินอำเภอหล่มเก่าจังหวัดเพชรบูรณ์และโครงการอ่างเก็บน้ำห้วยน้ำก้ออันเนื่องมาจากพระราชดำริตำบลน้ำก้ออำเภอหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์เพื่อหาแนวทางในการสนับสนุนการบริหารจัดการน้ำตามแนวพระราชดำริในพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตรภายใต้โครงการพัฒนาแหล่งน้ำลุ่มน้ำป่าสักตอนบนอันเนื่องมาจากพระราชดำริเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนของราษฎรในการอุปโภคบริโภคและการเกษตรโดยในช่วงเช้าองคมนตรีและคณะรับฟังการบรรยายสรุปและเยี่ยมชมโครงการอ่างเก็บน้ำห้วยน้ำเฮียซึ่งมีลักษณะเป็นเขื่อนดินความกว้างของสันทำนบ 9 เมตร ความยาว 316.744 เมตร ความสูง 42 เมตร ความจุที่ระดับน้ำเก็บกัก 5.4 ล้านลูกบาศก์เมตร คิดเป็น 64.83% ของปริมาณน้ำไหลลงอ่าง มีอาคารระบายน้ำล้นชนิดสไลด์ชแนลปัจจุบันอยู่ในระหว่างการก่อสร้าง ซึ่งหากแล้วเสร็จจะสามารถเป็นแหล่งเก็บกักน้ำที่สำคัญสำหรับในการช่วยเหลือพื้นที่เพาะปลูกในฤดูฝน 4,500 ไร่ และการเพาะปลูกพืชไร่ในฤดูแล้งอีก 900 ไร่ นอกจากนี้ยังเป็นแหล่งน้ำเพื่อการอุปโภคบริโภคของราษฎรในพื้นที่อันเป็นการสร้างรายได้และความมั่นคงในชีวิตให้กับราษฎรเพิ่มขึ้น และในเวลาต่อมา 13:30 น.องคมนตรีและคณะเดินทางไปยังโครงการอ่างเก็บน้ำห้วยน้ำก้ออันเนื่องมาจากพระราชดำริตำบลน้ำก้ออำเภอหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์ในการนี้รับฟังการบรรยายสรุปถึงพระมหากรุณาธิคุณและผลสัมฤทธิ์ของโครงการที่กำเนิดขึ้นจากพระราชดำริในพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรที่ทรงพิจารณาจัดสร้างอ่างเก็บน้ำตอนบนของลำน้ำสาขาแม่น้ำป่าสักไว้ให้มากและพิจารณาจัดเก็บให้เหมาะสมสำนักงานกปร.และกรมชลประทานได้สนองพระราชดำริโดยดำเนินโครงการอ่างเก็บน้ำห้วยน้ำก้ออันเนื่องมาจากพระราชดำริมีลักษณะเป็นเขื่อนดินความยาวตามแนวสันเขื่อน 1,227 เมตร ความกว้าง 9 เมตร ความสูงตัวเขื่อน 51 เมตร ความจุของอ่างที่ระดับเก็บกัก 20.58 ล้านลูกบาศก์เมตร แล้วเสร็จเมื่อปี 2554 ปัจจุบันสามารถส่งน้ำสำหรับการเพาะปลูกในฤดูฝน 13,000 ไร่ และการเพาะปลูกในฤดูแล้งประมาณ 5,200 ไร่ รวมถึงยังสามารถสนับสนุนการอุปโภคบริโภคของราษฎรได้ถึง 1,680 ครัวเรือน นอกจากนี้ยังช่วยบรรเทาอุทกภัยตามแนวสองฝั่งลำน้ำก้อและพื้นที่ใกล้เคียง ซึ่งราษฎรได้รับประโยชน์จำนวน 1,368 ครัวเรือน 5,655 คน รวมถึงเป็นแหล่งท่องเที่ยวและแหล่งเพาะพันธุ์ปลาน้ำจืดให้กับราษฎรไว้บริโภคก่อให้เกิดรายได้อันเป็นการยกระดับชีวิตความเป็นอยู่ของราษฎรในพื้นที่ให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นอีกด้วย และในโอกาสนี้องคมนตรีได้ให้ข้อแนะนำกับเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานพร้อมกับพบปะประชาชนในพื้นที่ และร่วมกันปล่อยพันธุ์ปลาตะเพียนจำนวน 50,000 ตัว พันธุ์ปลายี่สกจำนวน 50,000 ตัว และพันธุ์กุ้งก้ามกรามอีก 1,000 ตัว ลงในอ่างเก็บน้ำห้วยน้ำก้ออันเนื่องมาจากพระราชดำริ ซึ่งสร้างความปลาบปลื้มใจให้กับประชาชนเป็นอย่างยิ่ง
ภัย จึงได้เกิดโครงการเพื่อบรรเทาอุทก
ชลประทานในช่วงนั้น และท่านก็ได้รับ ที่เป็นอดีตอธิบดีกรมชลประทาน
ศักดิ์กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2547 และวันที่
ปี เรียกว่ายังใหม่ๆอยู่ และยังไม่ได้
สิ่งหนึ่งที่ท่านจะปราศัยแล้วก็ให้โอ
ครับ จำนวน10ท่านนะครับ บริเวณ ด้านข้าง ด้วยนะครับ ซึ่งเป็นพันตราจากทางด้านของ
ยังเลยครับ ติดครับ
ขออนุญาตเรียนเชิญตัวแทนทั้ง10ท่าน